PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีประสบการณ์ เกี่ยวกับงาน DIY มาแชร์เช่นเคยครับ ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของเครื่อง Spot Welding ที่ผมได้ จัดทำก่อนหน้านี้นะฮะ เจ้าเครื่องนี้แหละฮะ ที่ใช้ในการแพ็คแบตเตอรี่ อ่าทีนี้ ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับว่ามันติดดีไหมมัน มันใช้การได้ดีไหมนะฮะ ของผมเนี่ยสำหรับตัวนี้เนี่ยผมใช้ตัวสายไฟเบอร์สามสิบห้านะฮะแล้วก็พันสามรอบ ดังนั้นไฟที่มันออกมาได้เนี่ย มันก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะ อย่างสมมุติว่าผมใช้ลวดนิกเกิลเบอร์นี้ฮะเบอร์ ศูนย์จุดสอง เบอร์หนาหน่อยนะฮะส่วนใหญ่ ถ้าใช้เบอร์นี้ก็ถือว่าหนานะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ลอง spot ให้ดูนะฮะเพราะว่าถ้ามันเป็น เบอร์นี้ฮะถ้าเป็นเครื่องที่ผมทำเนี่ยมันต้อง ต้องใช้การกดถึงสองครั้งฮะ มันถึงจะอยู่ดีถ้าเป็นลวดเบอร์นี้นะฮะเดี๋ยวลองลองดูนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลอง spot ให้เพื่อนดูนะฮะ โอเคนะฮะผมจะใช้ กับถ่าน ลิเธียมไอออนตัวนี้นะฮะ เสียบปลั๊ก เดี๋ยวผมกดเพื่อนๆดูการ spot นะฮะ นะฮะนี่หนึ่งครั้ง เดี๋ยวดูนะฮะ ที่มัน spark แรงเนื่องจากว่า ไอตัวแผ่นนิกเกิลเนี่ยลงไม่สนิทนะฮะ นะฮะถ้าหนึ่งครั้งเนี่ย มันแทบจะไม่ติดเลยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนดูสองครั้งนะฮะ ให้มันทำงาน สองครั้ง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะว่ามันมันจะติดยังไงบ้าง หนึ่งครั้ง สองครั้ง นะฮะ ลองดึงดูนะฮะ นะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยติดอยู่ดีอะฮะ ผมก็เลยมีความคิดว่า ไฟมันอาจจะไม่แรงนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองอัปเกรดดูฮะ มันไม่ค่อยติดฮะถ้าใช้ลวดเบอร์นี้ มันต้องกดหลายครั้งฮะมันถึงจะติด หนึ่ง สอง สาม สี่อันนะฮะเดี๋ยวผมลองกดสี่ครั้งนะฮะ นี่ฮะ สี่ครั้งถึงจะเริ่มติดแล้วก็หลุด โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทดสอบ ใช้ลวดเบอร์ใหญ่ขึ้นดูนะฮะว่าผลมันจะออกมามันจะแตกต่างกันไหมครับติดตามชมครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะรื้อตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาลวดเบอร์ใหญ่เบอร์นี้เป็นเบอร์ ตัวนี้ฮะโอเคฮะเขาเขียนว่าห้าสิบ square mil ตัวนี้สามสิบห้านะครับลองใหญ่ขึ้นแล้วมามาสังเกตดูว่าไฟที่ออกมามันเป็นยังไง แล้วก็จุด spark มันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับติดตามชมครับ ถ้าเป็นลวดเบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็จะไม่มีปัญหานะฮะ แต่พอเป็นลวดหนาเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้ผลละ จะไม่ค่อยติด โอเคฮะเดี๋ยวผมถอดสายไฟชุดนี้ออกก่อนนะฮะ โอเค คราวนี้ผมก็ จะถอด สายตัวนี้ออกนะฮะ เพราะว่าผมดู ดูในเว็บต่างประเทศนะครับหรือเว็บคนไทยก็ดีนะครับบางท่านเนี่ยเขาใช้ สายไฟใหญ่ แล้วก็ใช้ท่อหดนะฮะเอาเฉพาะทองแดงมาเพื่อจะได้ลวดทองแดงเยอะ เพราะว่าตรงนี้มันจะติดที่ฉนวนนะฮะฉนวนมันหนา มันก็เลย พันได้น้อยฮะทองแดงที่ที่อยู่ในนี้ก็ก็ถือว่าไม่เยอะ ผมก็อยากรู้นะฮะว่าถ้า ลวดเส้นใหญ่มันจะมีผลเป็นยังไง จะแรงขึ้นไหม จริงๆตัวนี้ผมก็ใช้ได้นะฮะ แต่อยากรู้ฮะ อยากตอบปัญหาคาใจด้วยฮะ เผื่อเพื่อนๆจะลองทำจะได้มีข้อมูลครับว่าจะใช้สายไฟเบอร์อะไรดี พอตอนแรกผมดูมาเขาก็แนะนำให้ใช้สายไฟเบอร์นี้ผมก็ใช้ ลองทำดูมันก็ติดฮะแต่มันไม่ดี มันไม่แรงรู้สึกว่ามันไม่แรง มันจะต้องออกสั้นๆแต่ติดดีโดยที่ไม่มีประกายไฟเยอะ โอเคนะฮะเบอร์สามห้า ผ่านไป อันนี้ผมก็จะเอาเบอร์ ห้าสิบ ตัวนี้เข้ามาแทน พันเลยฮะ แต่ตัวนี้มันเส้นมันค่อนข้างใหญ่ อาจจะพันได้สักสองรอบ ก็ไม่เป็นไรครับกี่รอบก็ตามนั้นฮะ ของเดิมสามรอบอันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักสองรอบ ลดลงมารอบหนึ่งแต่เส้นใหญ่ขึ้น ก็ดูผลนะฮะเป็นยังไง เพราะถ้ายังไม่แรงอีกผมจะเอา สายสามห้าบวกกับสายห้าสิบแล้วก็ ปอกเอาเฉพาะทองแดงยัดไปไว้ในท่อหด แล้วดูที่ว่ามันจะแรงไหม เป็นเงื่อนไขที่สามนะฮะ แต่ถ้ามันแรงแล้วก็ ก็จบฮะ นะฮะมันจะได้แค่สองรอบฮะเต็มเต็มละ แต่สายจะใหญ่ขึ้นฮะ สายเบอร์ห้าสิบ square mil ทดลองเงื่อนไขเดิมหมดนะฮะ จะเปลี่ยนเฉพาะสายไฟเส้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวรอบพันเนี่ยน้อยลงไปรอบหนึ่ง ดูที่ว่าผลที่ได้ มันจะออกมาแบบไหน จะดีกว่าหรือแย่ลง ไม่รู้ฮะ เผื่อเพื่อนๆมีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันนะฮะทำแล้วมันไม่แรงบ้างไม่ติดบ้าง เผื่อตรงนี้มัน work นะฮะก็ จะได้ไปเป็นแนวทางได้ฮะ โอเค มา ลองกัน เห็นเห็นกันไปเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองเหมือนเดิมนะฮะเงื่อนไขเดิม spot ที่เดิม เปลี่ยนแปลงคือเพิ่มขนาดลวด แล้วก็ลดรอบลงหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวดูนะฮะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง มันจะติดดีขึ้นไหมหรือว่าแย่ลง อ่ะ โอเคนะฮะเสียบปลั๊กนะฮะ เดี๋ยวมาดูผลกัน ลองฮะ หนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยวลองดึงดูฮะ เหมือนเดิมฮะ ก็ไม่ค่อยติดเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวผมกดกดดูสองรอบนะฮะ หนึ่ง สอง ลองดึงดูนะฮะเนี่ยฮะ ก็ไม่ติด สามรอบนะฮะ หนึ่ง สอง สาม อ่าติดดีขึ้นฮะ แต่ก็ยังไม่โดนใจ โอเคครับเพื่อน ในเมื่อขดลวดใหญ่ ขึ้นและพันน้อยรอบ ก็ไม่ตอบโจทย์ เดี๋ยวผมจะลองเอา สายไฟเส้นเล็กเนี่ยฮะแล้วก็พันหลายๆรอบแบบนี้ฮะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ารอบนี่ฮะ แล้วก็มาลองดูดิว่า มันจะเป็นยังไงเทียบกันดูฮะ โอเคเส้นสามสิบห้าเส้นห้าสิบลองแล้วนะฮะ ลองมาใช้สายเบอร์สี่บ้านๆดูบ้างครับ ฮะผมจะพันให้มันได้ รอบเยอะที่สุดที่มันจะทำได้ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้ารอบ สวยๆตรงนี้คือห้ารอบนะฮะ ลองไหมฮะเพื่อน ลองดูก่อนนะฮะ ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ลองดูฮะ ฮะลองดูฮะ เสียงดังตึ๊ด แต่ไม่ค่อยมีประกายไฟเลยฮะ ดูนะฮะมัน ติดไหม น่าจะแย่ที่สุดแล้วฮะ ผมกดไปสี่รอบ ลองดูนะฮะ ไม่มีอาการอะไรเลย ฮะ อย่างนี้ก็พอสรุปได้นะฮะว่า สายเล็กพันหลายรอบไม่ช่วยนะฮะ ต่อไปนะฮะ ผมจะใช้สองเส้นนี้แหละฮะ ผมจะปอกเอาเฉพาะทองแดงฮะ ออกมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ในท่อหด เพื่อให้ได้เส้นใหญ่แล้วก็พันได้หลายรอบให้มันได้สักสามสี่รอบไม่รู้จะพันได้หรือเปล่านะครับในนี้ ติดตามชมฮะผมก็ ไปตัดเอาทองแดงออกมาจากสายเบอร์สามห้าเรียบร้อยฮะ รวมทั้งเบอร์ห้าสิบด้วยฮะ สองเส้น สละเรือเลยฮะ เนี่ยฮะได้มาเรียบร้อยละ ชุดนี้ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาทั้งสองเส้นนี่แหละมายัดใส่ไว้ในท่อหดเนี้ยฮะ ไม่รู้จะหมู่หรือจะจะได้ผลไหม หรือว่าผมจะเสียสายไฟทั้งสองเส้นนี้ไป ติดตามชมนะครับ โอเคครับเพื่อน ตอนนี้ผมก็เอาสายไฟ นะฮะเส้นสามสิบห้ามิล แล้วก็เส้นห้าสิบมิล รวมกันแล้วผมก็เอาเทปพันสายไฟพันไว้นะฮะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ ผมมีสายไฟขนาด แปดสิบห้ามิล นะฮะเพราะผมเอาสองอันมารวมกัน แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปพันดูฮะ ในหม้อแปลง ว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงติดตามชมครับ โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราลองพันกันฮะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่รอบนะฮะ อยู่แล้วก็คงได้สองรอบฮะเต็มที่แล้ว เต็มที่แล้วฮะได้สองรอบ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบดูฮะ จะแรงขึ้นไหม โอเคนะครับลองกันดูครับเพื่อน เป็นยังไง work ไม่ work ก็ดีขึ้นนะฮะ โอเคครับเพื่อน กับการปรับแก้เจ้าเครื่อง Spot welder เพื่อค้นหาว่า สายไฟขนาดเท่าไหร่ แล้วก็พันกี่รอบมันถึงจะให้ ผลที่ น่าพึงพอใจนะฮะ ผมมีสายไฟสองขนาดนะฮะสามสิบห้ามิลแล้วก็ห้าสิบมิล ตัวนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้เบอร์สามสิบห้ามิลนะฮะ พันได้ประมาณสัก สามสี่ รอบ นะฮะเพราะว่าเส้นมันเล็กมันก็สามารถพันรอบได้เยอะ แต่ก็ได้ เจ้าเครื่อง Spot Welding เนี่ย ยังมีปัญหาในการเชื่อม ลวดที่มีขนาดสองมิลลิเมตรไอ้ ศูนย์จุดสอง มิลนะฮะ ได้ไม่ดี ไม่ค่อยติด นะฮะ ผมก็เลยตั้งคำถามว่า แล้วที่เราเห็นเขาทำกันแล้วมันติดดีๆเนี่ยมันควรจะเป็นลวดเบอร์อะไรแล้วก็พันกี่รอบ หลังจากนั้นผมก็ได้สั่งลวดห้าสิบมิลนี้มานะฮะมาลองพันดูก่อนหน้านี้ที่ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะฮะ ปรากฏว่า มันก็พันได้แค่ สองรอบอย่างนี้ฮะ เพราะว่าเส้นมันใหญ่ มันไม่สามารถยัดให้ได้ถึงสามรอบ ผมก็ หลังจากนั้นผมก็ผ่า ข้างในนี้ออกมา ผมอยากรู้ว่า ถ้าผมเอาทองแดงเนี่ย มารวมกันนะฮะ ให้มันมีเนื้อทองแดงเยอะขึ้นเอาสามสิบห้ามิลกับห้าสิบมิลมารวมกันเป็นแปดสิบห้ามิล แล้วก็ติดตั้งเข้าไปแล้วลองเทสดูปรากฏว่าพอเป็นแปดสิบห้ามิลเนี่ยมันพันได้แค่ ประมาณ ไม่เกินสองรอบ มันก็เต็มละ แล้วก็ผลการอาร์ค ก็ยังไม่ดี นะฮะแล้วก็จนมารอบสุดท้ายนี่แหละฮะ ผมก็เลยเอา ทองแดงชุดเนี้ย เป็นชุดสามสิบห้ามิลที่ผมถอด แล้วก็เอาไปรวมกับเจ้า ห้าสิบมิลเนี่ยออกมา เหตุผลที่ต้องเอาเจ้า สามสิบห้ามิลนี้ออกมา เพราะว่า มันเยอะเกิน มันพันได้รอบน้อย ผมก็เลยใช้แค่ห้าสิบมิลนะฮะแล้วก็มาใส่ในท่อหดตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องลนให้ท่อหดมันยุบตัวหรือเพื่อนจะใช้เป็นท่อกันความร้อน ก็ได้นะครับให้มัน flexible หรือให้มันให้ตัวได้ เหตุผลที่ต้องให้มันให้ตัวได้เนี่ย มันมีผลดีเวลาที่เรายัดเข้าไปในตัวช่องของหม้อแปลงเนี่ยฮะเมื่อมันให้ตัวเนี่ยตัวขดลวดเนี่ย ตัวลวดทองแดงเนี่ยมันก็จะพาตัวมันไปหาพื้นที่ว่างมันทำให้เราสามารถ ยัดเนี่ย เพิ่มรอบได้ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราดูด้านหลังเนี่ยผมสามารถยัด ยัดเข้าไปได้สามรอบ ซึ่งเป็นขนาดลวด ห้าสิบ มิล ซึ่งผมก็ว่าเพียงพอนะฮะเพราะว่า มันก็จะได้โวลต์เพิ่มได้แอมป์เพิ่มด้วยฮะเพราะว่า ในส่วนของ ขดลวดมันใหญ่ขึ้น โอเคฮะเดี๋ยวผมจะมาลอง spot ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ดู อีกครั้ง นะฮะว่าผลจะเป็นยังไง ผมขอตะไบหน่อยนะเพราะว่า มันเย็นมาละผมลองจนเย็นมาละแบตเตอรี่ตัวนี้ โดยผมใช้ ลวด ศูนย์จุดสอง มิลนะฮะตัวนี้เหมือนเดิมฮะ ผมมีสองขนาดมี ศูนย์จุดสอง คือม้วนใหญ่นะฮะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันใช้แล้วมันไม่ได้ผล มันใช้แล้วมันไม่ติด แต่เวลาที่เราต้องการที่จะ แพ็คแบตเตอรี่ที่มีแอมป์สูงๆเราจำเป็นต้องใช้ลวดใหญ่และหนานะฮะเพื่อการนำกระแสที่ดี ตัวนี้ก็ใช้สำหรับทั่วไปฮะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่ติดดีฮะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เงื่อนไขคือมันมีปัญหาที่เจ้าตัวหนานี่แหละฮะเนี่ย ศูนย์จุดสอง มิล โอเคฮะเดี๋ยวเรามาลอง test โมเดลสุดท้ายกัน เพราะว่าถ้าตัวนี้ มันยังออกมาผลมันออกมาไม่ดีผมก็หมดมุกแล้วฮะ ลองดูกันฮะ ว่ามันจะออกมาดีไหม โอเคนะฮะ เสียบปลั๊กครับเดี๋ยวลอง test กันดู เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ มันมืดหน่อยจะได้มองเห็นเป็นประกายไฟผมให้มุม มุมกล้องมันบังหน่อยนะฮะ จะได้เห็นไฟที่มันออกมาตรงนี้ โอเคครับ test ดูผมจะกดแค่ครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะ ให้มันเป็นกากบาท เหมือนกับที่ เรา spot ทั่วไปนะฮะกดนะฮะครั้งเดียวฮะ โอเคฮะ ดูผลนะฮะ ถ้าดูแผลเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะฮะ เมื่อ เมื่อมันได้ค่าที่เหมาะสมดีแล้วนะฮะ แผลตรงนี้มันจะเกิดรอยไหม้น้อยฮะ ฮะมันมันเป็นอุณหภูมิสูงแล้วก็ช่วงสั้นๆนะฮะแล้ว แบตเตอรี่เนี่ยมันจะไม่ร้อน ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะฮะที่ผมใช้ ผมจะต้องบัตร ทำการ spot เนี่ยประมาณ สองสาม รอบนะสำหรับ เจ้า นิกเกิลที่มีความหนา ศูนย์จุดสอง มันทำให้ตัวถ่านเนี่ยร้อน แล้วก็แผลที่เรา spot เนี่ย มันจะเป็นคราบ แล้วก็เป็นเขม่ากว้าง อ่ะโมไปซะเยอะเดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะว่า มันจะอยู่ให้ไหม เห็นรอยเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ ลองดูฮะผมใช้ครีมแกะนะฮะ แน่นฮะ เนี่ยฮะ ฝังเข้าไปในเนื้อ ในเนื้อแบตเตอรี่ฮะ เนี่ยฮะเพื่อนเห็นไหมฮะ ฉีกเลยฮะ แน่นมาก นี่ฮะ ลองดูอีกรอบนะฮะ ขณะนี้ผมพอใจนะครับถือว่าผ่าน แต่เดี๋ยวสปอตให้ดูอีกรอบฮะ ลองนะฮะ หนึ่งครั้ง กากบาทนะฮะ ลองดูนะฮะ ผมเกือบโดนรอยเก่านะฮะข้างๆกันไม่เป็นไรฮะ ลองแกะดูนะฮะ นี่ฮะ เพื่อนดูฮะ อยู่ดีมากฮะเนี่ย เจาะเข้าไปจนเราเวลาเราดึงเนี่ยแผ่นนิกเกิลขาดนะฮะเนี่ย เพราะมันเข้าไปติดดีมากฮะ โอเคนะฮะเอา นิกเกิลวาง กันจะจะ ลองนะฮะ ครั้งหนึ่งนะฮะ ฮะเพื่อนดูแผลนะฮะสวยงามฮะ ผมชอบแผลแบบนี้นะฮะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะรอยไหม้ของแผลนี่มันไม่เยอะฮะ เนี่ยฮะ แทบจะไม่มีเขม่ารอยไหม้เลยฮะแล้วก็ความร้อนเนี่ย สะสมน้อยมาก และติดแน่นดี เพื่อนดูนะฮะ ฟังเสียงนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ มันเจาะจนทะลุฮะ นี่ฮะ เขียผ่านนะฮะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่กำลังมีปัญหาเพราะผมเห็นช่วงหลังๆเนี่ยก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับได้ลอง ทำไอ้เจ้า spot welding เนี่ยขึ้นมา แล้วก็ คิดว่า เพื่อนๆน่าจะมีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ ก็คงจะมีปัญหาว่าทำแล้ว มันไม่ติดบ้างนะฮะทำแล้วมัน มันอาร์คไม่ติด <coughs> ผมก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ เพื่อนๆได้ลอง ได้ลองใช้วิธีนี้นะฮะ ใช้ลวดเบอร์ห้าสิบนะฮะห้าสิบ square mil ตัวนี้แล้วก็พันให้ได้ อย่างน้อยคือสามรอบ เพียงพอฮะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ